สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ส่งอีเมลคำถามมาถึงเราครับ และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกัน เราไปพบกันเลยดีกว่านะครับ กับท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับท่านที่ถามคำถามนี้เนี่ยอายุ ห้าสิบ ปีแล้วครับ คุณหมอปัจจุบันเนี่ยท่านทำงานเป็นลูกจ้างประจำนะฮะอยู่ที่หน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยก็ใช้ชีวิตกันไปจนอายุ ห้าสิบเนี่ยภรรยาก็ชอบบ่น อาจจะไม่รู้บ่นขำๆหรือบ่นจริงๆนะครับว่าแก่จนแล้วก็เป็นหนี้ชีวิตที่เดินทางมาถึงตอนนี้แล้วมันค้นพบคำสามคำคือแก่จนแล้วก็เป็นหนี้เขาก็เลยอยากรู้ว่าคนที่ทำงานรับราชการอย่างเขาเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะต้องมาเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยจะพอทำได้ไหมและจะสามารถทำให้เขาหายแก่หายจนแล้วก็เลิกเป็นหนี้ได้หรือเปล่าฮะ
เอ่อคุณคงต้องทำงานเป็นพาร์ทไทม์นะคะ เพราะหมอก็ไม่ได้แนะนำให้คุณลาออกจากงานประจำที่คุณทำอยู่ คุณทำต่อไปให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงคำสามคำที่คุณ mention ถึงก็คือแก่จนแล้วก็เป็นหนี้นะคะ
อืม ครับ
คำว่าแก่เป็นคำที่เราคิดเอง คนเราจะแก่หรือเด็กอยู่ที่ใจนะคะ
อืม ครับ
ตัวหมอเองเนี่ยหมอไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองแก่ แต่หมอคิดว่าด้วยอายุที่มากกว่าคุณถึงเจ็ดปีเนี่ยหมอว่าหมอเป็นต่อเรื่องประสบการณ์
ครับ
นะคะ ถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยหมออยากจะกลับไปอายุ สิบแปดไหมนะคะ หลายๆคนบอกอยากกลับไปเป็นวัยรุ่นอายุ สิบแปด หมอบอกไม่ หมอไม่อยากกลับไปอายุ สิบแปด หมอขี้เกียจสอบ
อืม
entrance หมอขี้เกียจสอบ แล้วต้องสอบอีกตั้งหลายปีกว่าจะจบ อยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องสอบดีแล้วนะคะ
อืม
แก่หรือไม่แก่มันอยู่ที่ใจนะคะ กำลังวังชามันก็อยู่ที่ใจ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ อายุ ห้าสิบ ไม่ได้แก่
ครับ
นะคะ ประสบการณ์ที่มีมาหมอเชื่อนะคะว่าคุณน่ะดูแลคนเป็น บริหารคนเป็น อยู่กับลูกเป็น จน คำว่าจนแปลว่ามีเงินไม่พอกับความต้องการที่จะใช้
อืม
ถูกไหมคะอาจารย์
ครับครับ
นะคะ คนเราจะรวยจะจนมันไม่ได้อยู่ที่มีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านสิบล้านยี่สิบล้าน มันอยู่ที่ว่ามีเงินพอที่จะใช้ไหม ถ้าไม่มีเงินพอที่จะใช้แก่ความต้องการ
อืม
เขาก็จะบอกว่าเขาจน
อืม
เป็นหนี้ คำว่าเป็นหนี้หมายความว่าครั้งหนึ่ง ได้เคยใช้เงินมากกว่าที่หามาได้
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเคลียร์สามคำนี้อธิบายให้เข้าใจก่อน
ครับ
คุณแก่ไหม คุณจนไหม คุณเป็นหนี้ไหม หมอจะบอกว่าคุณยังไม่แก่ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่แก่
อืม
คุณอายุน้อยกว่าหมอตั้งหลายปี หมอยังวิ่งทำงานหัวซุกหัวซุนได้เลย แล้วหมอก็มีความสุขกับงานที่หมอทำจนไหม
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยอยากจะใช้เงินงานใช้เงินมากกว่าที่เรามี เราต้องหาเพิ่ม
อืม
หนี้จะหมดไปก็คือใช้หนี้ก่อนด้วยการมีเงินเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยถ้าคุณจะก้าวเข้ามาในกิฟฟารีนน่ะหมออยากให้คุณมีความสุขใจนะคะ
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่คุณยังทำงานประจำได้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในวิชาชีพที่คุณรักได้ และทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะ ยิ่งตอนนี้ทำงานออนไลน์ได้ ประชุมออนไลน์ได้คุยกับคนออนไลน์ได้คุณอาจจะไม่ต้องลุกออกมาจากบ้านดึกๆดื่นๆก็ได้ออกมานานๆครั้ง
อืม
มาเจอทีมงานบ้างมาเจอ upline บ้างนะคะทำงานภาคสนามก็ทำงานออนไลน์ได้นะคะแล้วหนี้สินเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเรามีหนี้เท่าไหร่หมอไม่รู้คุณมีหนี้ยังไงนะคะ
ครับ
แต่หมอจะบอกว่าหนี้เนี่ยให้ใช้หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน เพราะว่าเราจะวิ่งตามดอกเบี้ยที่สูงขึ้นสองขึ้นไม่ทันหนี้นอกระบบอะรีบเคลียร์ให้มันจบๆซะ
อืม ครับ
แล้วมาค่อยๆกลับมาเคลียร์หนี้ในระบบนะคะ
อืม
ตั้งหลักเอาไว้ว่าในหัวใจเนี่ยเราแบ่งเงินเป็นสิบส่วนที่เราหามาได้ ใช้หนี้ไปซะห้าสิบค่ะนะคะ
ครับ
อีกสิบตอบแทนตัวเอง อีกสี่สิบเนี่ยเก็บออมเอาไว้นะคะเผื่อเหตุฉุกเฉินนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ห่วงหนี้ใช้หนี้ให้หมด แต่เผื่อเหตุฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็เอามาบริหารจัดการเงินเนี่ยเพื่อการทำงานของการทำธุรกิจของเราบ้างเพราะบางครั้งเราต้องมีค่ารถ
ครับ
เราต้องมีค่าอาหาร ถึงแม้ว่ากิฟฟารีนจะใช้เงินน้อยมาก คุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวในการทำงานบ้างเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งสติค่ะนะคะ อายุห้าสิบสำหรับฝรั่งเขาถือว่ามันไม่แก่นะคะ
อืม
เจมส์บอนด์ยังอายุห้าสิบเลยใช่ไหมอาจารย์เอก
ครับครับ
ยังเล่นเป็นเจมส์บอนด์ได้แล้วคุณจะแพ้เจมส์บอนด์ไปทำไมฮะ
อืม อืม
นะ คุณจะไปคิดว่าคุณแก่ทำไมก็ยังเป็นพระเอกได้เลย Mission Impossible อ่ะ
ใช่ครับ
ทอมครูซอ่ะห้าสิบแล้วนะ
ครับ ครับยังดูหล่อเท่ด้วยเลย
ห้าสิบเอ็ดด้วยซ้ำอืมแบรดพิตต์อย่างเงี้ย
ครับ
คุณแพ้เขาได้ยังไง ก็ยังมีแรงอยู่เลย เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาทำตัวให้สดชื่นสดใส และลองมาศึกษางานในกิฟฟารีนแบบสบายๆ พาแฟนมาด้วยนะคะ แฟนจะได้สบายใจ บางทีทำกันสองคนเนี่ย เขาอาจจะไม่ทำแต่เขาเข้าใจเรา คุณก็ทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแก่นี่อยู่ที่ความคิดของตัวเรานะว่าเรามองตัวเองยังไง
ใช่ ใช่
และใช้ชีวิตยังไงด้วยใช่ไหมถ้าเราไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ยอมแก่ยังไงเราจะรู้สึกว่าเรา เรายัง ยังดูสดใสอยู่
หมอยังกำหนดจิตใจให้หมออายุแค่สามสิบแปดเลยนะคะเอาให้อายุจิตสามสิบแปดนะคะ
ครับ
สามสิบแปด เป็นอายุที่ไม่ ไม่ทำให้เราดูเด็กเกินไป ทำตัวกระนุ้งกระนิ้งจนขาดความน่าเชื่อถือ แต่สดชื่นมีชีวิตชีวานะคะ แล้วทำจิตให้อายุสามสิบแปด หน้าตายิ้มแย้ม ไปดูหนัง ไปดูอ่านการ์ตูนบ้าง หมอก็จะทำอะไรที่ ที่มีชีวิตไร้สาระในบางเวลานะคะ เพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันแจ่มใส แล้วก็ดูไม่แก่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาสู่สาระของชีวิต แก่นของชีวิตอีกทีนึง แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครับ เอาละครับ วันนี้ได้เคล็ดลับดีๆ ไปปรับใช้กับมุมมองการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงคำสามคำนี้มีทางออกตลอดเวลานะครับรับรองว่าเอาไปทำแล้วไม่แก่ไม่จนแล้วก็ไม่เป็นหนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ